30 วันจากนี้ไปมี7ราศีโดดเด่นได้เงิน งาน โชคลาภความรัก บ้านรถ ไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับก็จะมาบอกข่าวดีครับ ว่าเรานะครับจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับ และถามว่าจะได้เพราะอะไรครับ แน่นอนครับ เพราะดาวอาทิตย์ครับ อยู่ในราศีกรกฎแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคมเลยนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มๆเลยนะครับ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจครับ เห็นไหมครับ โอ้โห มีอะไรที่สู้ลุย ฝ่าฟันต่อสู้ ประยุกต์ต่อยอดจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ เป็นใหญ่เป็นโต ถ้าได้ก็ได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ และดาวอาทิตย์ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังหมายถึงยศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์อีกครับ เรียกว่าใหญ่โตกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเรามาดูกันเลยนะครับ จะได้แก่ลัคนาราศีอะไรกันบ้างครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ลัคนาราศีกันครับ ดาวอาทิตย์ครับ โคจรเข้าเรือนลาภะครับ อันนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องโชคลาภเลยนะครับ โอ้โห เพราะนั้นใครเสี่ยงโชคนะครับ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ร่ำรวย ดาวพุธตอนนี้ดาวประจำตัวเราก็ไปอยู่ในเรือนลาภะเช่นเดียวกันครับ แปลว่าถ้าตั้งใจมีสิทธิ์ที่จะถูกได้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าไม่มีดาวคู่ศัตรูมาทำมุมถึง และกลายเป็นดาวคู่มิตรมาทำมุมถึงดาวอาทิตย์อีก ก็จะได้เยอะตามที่บอกนี้ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ต่อไปกันบ้างครับ ลัคนาราศีตุลครับ ดาวอาทิตย์ครับ โคจรเข้าเรือนการงานครับ โอ้โห เรียกว่าการงานจะยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จครับ เพราะนั้นให้ตั้งหน้าตั้งตาสู้ลุยทำมาหากินได้เลยนะครับ ตรงนี้ ไม่ว่างานอะไรทำไปเถอะครับ จะดีแน่นอนครับ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนลาภะ ลาภะกัมมะครับ แปลว่า ได้โชคลาภเป็นเงินเป็นทองเจรจาติดต่อค้าขายประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ไปพบกับคนใหญ่คนโตระดับ CEO ระดับหัวหน้าผู้จัดการขึ้นไป ไปพบไปคุยเลยครับ จะเหนื่อยหน่อยสู้ครับ แข่งขันชิงชัยไปเลยครับ และจะ พบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับ เป็นลัคนาราศีมิถุนครับ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าเรือนการเงินเลยนะครับ ชัดเจนครับ เงินทองร่ำรวยอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ และดาวอาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าสื่อสารโซเชียลออนไลน์เดินทางเจรจาติดต่อครับทำให้ดีทำให้เนียบเลยนะครับ และจะได้เงินก้อนใหญ่แล้วเยอะด้วยนะครับจังหวะนี้โอ้โหยินดีด้วยกับชาวมิถุนครับใครทำโซเชียลออนไลน์ present เจรจาติดต่อครับไปติดต่อกับคนใหญ่คนโตหรือทำให้มันสวยงามให้มันโดดเด่นครับจะยิ่งดีครับเหนื่อยหน่อยครับแต่รวยครับ ต่อไปครับ ลัคนาราศีมังกรกันบ้างครับ ดาวอาทิตย์ครับโคจรเข้าเรือนปัตตานีครับ ปัตตานีนะครับคือหุ้นส่วนและคนรักครับแสดงว่าชาวมังกรก็จะโดดเด่นเรื่องความรักครับมีพระอาทิตย์นะมาฉายแสงโอ้โหให้เรามีหัวใจได้เต้นรัวๆกันเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วดาวอาทิตย์นี้นะครับ เป็นดาวที่ยศศักดิ์อัครฐานใช่ไหมครับก็จะได้พบปะหรือได้พบรักกับคนใหญ่คนโตระดับ CEO เจ้าของกิจการ หรือคนที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการขึ้นไปนะครับมีตำแหน่งนะครับไม่ธรรมดานะครับตรงนี้ และที่สำคัญครับดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะครับ ก็มีเกณฑ์ว่าเจอจากการเดินทางไกลนะครับหรือเจอจากโลกออนไลน์โซเชียลได้ด้วยนะครับลักษณะก็คือจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือลูกกำพร้า หรือเป็นต่างชาติไปเลยก็ได้หรือเขาเคยไปใช้ชีวิตต่างแดนอะไรแบบนี้นะครับหรือมีสุขภาพร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคประจำตัวนะครับแต่แน่นอนครับดาวอาทิตย์มาโดดเด่นหรือเหนื่อยหน่อยครับความรักต้องสู้ต้องลุยได้ทดสอบจิตใจกันแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นสายเปย์เขาจะนำความยิ่งใหญ่มาสู่เราแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ชาว ลัคนามังกรมีเกณฑ์เดินทางบ่อยครับอยู่ไม่ติดที่ไปได้เลยครับไปแล้วจะดีครับพบกับความสำเร็จยิ่งใหญ่เหมือนดาวอาทิตย์เลยนะครับ ต่อไปครับ ลัคนาราศีพิจิกกันบ้างครับ ลัคนาราศีพิจิกดาวอาทิตย์ครับ ดาวการงานครับโคจรเข้าสู่เรือนสุภะนั่นเองครับแปลว่างาน work เนี่ยครับจะประสบความสำเร็จครับนี่ได้ถ้วยเลยนะสุภะก็คือเป้าหมายครับพิชิตเป้าได้ทะลุเป้าทะลุยอดได้ค่าคอมมิชชั่นโบนัสอะไรตามมาเยอะแยะนะครับหรือใครทำงานเกี่ยวกับงานแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์โซเชียลดีครับ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในบ้านดาวจันทร์ต้อง service บริการเยอะๆครับช่วงนี้จะนำพาเราสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ครับหรือจะได้ไปพบกับระดับสูงๆระดับ big big CEO VIP ระดับเกรด A ขึ้นไปไปเลยครับ จะเหนื่อยหน่อยจะสู้หน่อยต้องทำหลายรอบหน่อยทำไปเถอะครับแล้วจะดีกับตัวเราอย่างแน่นอนครับ ทีนี้ครับ มาดูลัคนาราศีเมษกันบ้างครับ ราศีเมษก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะครับดาวอาทิตย์ครับเข้าสู่เรือนพันธุครับมีเกณฑ์ครับได้บ้านได้รถนะครับหรือทรัพย์สินที่ดินก็ได้นะเพราะอาทิตย์คือความยิ่งใหญ่แสงสว่างไงเห็นไหมใครรออยู่มีเกณฑ์ได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วดาวอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะอีกครับ บางคนก็จะได้ลูกได้หลานได้บริวารใหม่ๆเข้าบ้านทำให้เรามีความสดชื่นคึกคืนได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็โดดเด่นเลยนะเพราะนั้นใครทำด้านนี้อยู่นะครับก็บอกข่าวดีแต่ถามว่าต้องเหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยเพราะเป็นมหาจักรครับยอมสู้ยอมลุยนะครับจะประสบความสำเร็จหรือเราไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างกับญาติพี่น้องครอบครัวครับจะนำมาซึ่งผลดีอย่างแน่นอนครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกรกฎเพราะนั้นลัคนาราศีกรกฎครับจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงิน ก็รวยสิครับเห็นกันเต็มๆชัดเจนครับเงินทองมาเยอะมากแต่ต้องฝ่าฟันต้องสู้ครับเนี่ยลุยเลยนะครับตอนนี้เงินทับตัวแปลว่าถ้าทำมากได้มากครับทำน้อยได้น้อยขยันทำให้สุดตัวสุดกำลังไปเลยครับ แล้วจะรวย รวยระเบิดเถิดเทิงเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเป็นหนึ่งในผู้โชคดีหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือว่าอยู่ลัคนาราศีอะไรจะได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับและที่สำคัญครับอันนี้เป็นแค่ดาวเพียงดวงเดียวนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากดูดวงชะตากับอาจารย์เกตเทวาไปฟังต่อได้เลยนะครับหรืออยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับมีไว้ดีอย่างไรตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @เกรทเทวา65ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @GreatTewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา